สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายไพ่ยิปซีประจำเดือน สิงหาคม สองห้าหกสี่ กับอาจารย์ปุ๊กกี้ทางช่อง YouTube ปุ๊กกี้ พยากรณ์เหมือนเช่นเคยเลยนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะหรือท่านใดนะคะที่มีลัคนาอยู่ราศีตุลก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะก่อนที่จะเข้าสู่การทำนายก็ต้องขอเรียนแจ้งเหมือนเช่นเดิมทุกคลิปที่ผ่านมานะคะว่าการทำนายเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัวดังนั้นนะคะผลของการทำนายอาจจะมีความตรงหรือไม่ตรงนะหรืออาจจะเกิดแบบสลับสับเปลี่ยนตามหน้าไพ่ได้ด้วยนะดังนั้นขอให้ทุกๆท่านนะคะเลือกรับแต่สิ่งที่เป็น พลังงานทางด้านบวกนะเป็นสิ่งที่ดีๆนะนำเป็นก็เป็นข้อคิดนะข้อปฏิบัติแล้วก็ข้อพึงระวังกันนะแล้วก็สิ่งไหนที่คิดว่ามันไม่ดีไม่ชอบหรือไม่ใช่นะก็สามารถที่จะปล่อยผ่านได้เลยเนาะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะสำหรับทุกๆท่านนะที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe นะติดตามอาจารย์นะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งเนาะว่าหลังจากจบคลิปแล้วสำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่เนาะช่วยกันกดให้กำลังใจอาจารย์ด้วยนะคะแล้วก็ท่านใดที่สนใจเนาะอยากที่จะเช็คดวงส่วนตัวของตัวท่านเองนะคะยังไงก็สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะมาเรามาดูกันเลยค่ะสำหรับชาวตุลนะลัคนาตุลในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ไปชมกันเลยค่ะสำหรับชาวตุลลัคนาตุลในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะค่ะไพ่ใบแรกมาดูกันเลยค่ะได้ไพ่อธิษฐานได้ไพ่สิบถ้วยนะคะซึ่งไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่มีพลังงานที่ดีๆนะพลังงานบวกเยอะมากๆเลยก็เชื่อกันว่าเป็นไพ่อธิษฐานนะคะถ้าใครได้ไพ่ใบนี้เนี่ยก็ขอให้อธิษฐานแล้วสิ่งที่อธิษฐานเนี่ยก็จะอาจจะมีความเป็นจริงเกิดขึ้นได้นะดังนั้นอันนี้มันควรเป็นความเชื่อด้วยนะคะตรงนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะแต่ว่าโดยความเชื่อเนี่ยก็คือเขาบอกว่าอธิษฐานนะสิ่งที่ดีๆเนี่ยก็จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอธิษฐานแล้วก็ต้องทำด้วยนะคะนะไม่งั้นอธิษฐานไปก็ไม่ทำก็ไม่ได้นะคะตรงนั้นเนี่ยมันก็ต้องเป็นลักษณะนี้ด้วยนะะทีนี้มาดูไพ่ใบอื่นอีกนะคะก็คือไพ่ได้ไพ่ The Sun นะคะได้ Hierophant ขึ้นมาด้วยนะเอาไพ่ใบใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็มันแอบมี <laughs> แอบมีไพ่ที่อาจจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่บ้างนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะก็คือได้ไพ่ The Moon ขึ้นมาด้วยนะคะได้ไพ่ห้าดาบด้วยนะโอ้เยอะเลยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะอ่ะทีนี้มาเริ่มกันเลยนะคะก็คือได้ไพ่ใบแรกนะ ไพ่ที่เป็นตัวตนของคุณก็คือได้ไพ่ Queen of Cups นะคะในช่วงเดือนนี้ชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยจะมีความรู้สึกนะเหมือนกึ่งกึ่งท้อกึ่งกึ่งปล่อยวางอืมนะคือครึ่งนึงเราก็รู้สึกว่าท้ออะไรเงี้ยแบบเออเราเราทำไมชีวิตเรามันไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้ทำไมสถานการณ์มันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าวิตกรู้สึกกังวลรู้สึกท้อแต่อีกครึ่งนึงเนี่ยหรือว่ากึ่งหนึ่งในใจของคุณเนี่ยนะคะมันก็มีความรู้สึกว่าช่างมันเถอะยังไงมันก็ต้องเป็นไปนะไปแก้ไขไปเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้คือเหมือนรู้สึกว่าเรามีความเออรู้สึกปลงนะหรือว่าเขาเรียกว่าชินแล้วป่ะ <laughs> เกี่ยวไหมนะเออชินก็ได้หรือว่าปลงก็ได้นะจะใช้คำนั้นก็ได้ว่าคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตหรือว่าในโลกนี้นะคะมันก็จะมีเอ่อ circle ของเขานะคะมีวงรอบของเขาคือเกิดแก่เจ็บตายเนาะในเรื่องของความที่ว่ามันเป็น ความเป็นไปนะคะตามธรรมชาตินะตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะมีความรู้สึกอย่างนั้นด้วยนะคะแล้วก็ถามว่าท้อไหมนะคะคือมันท้อไม่ได้นะสิใช่ไหมเพราะว่ามันเหมือนกับมีภาระอะไรเยอะแยะมากมายที่จะต้องรอคุณอยู่แล้วก็มีความรับผิดชอบอืมนะคะในช่วงเดือนนี้คุณตุลมีความรับผิดชอบค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ต้องช่วยเหลือคนอื่นนะเยอะมากนะคะแล้วก็รู้สึกว่าบางทีคุณท้อบางทีคุณเหนื่อยแล้วก็คิดว่าทำไมชีวิตคุณเนี่ยจะต้องช่วยเหลือแต่คนอื่นเขานะบางทีคุณอาจจะคิดในแง่ที่ลักษณะที่ว่ารู้สึกว่าทำไมทำบุญกับคนไม่ค่อยขึ้นเลยอะไรเงี้ยนะคะแต่อย่าคิดอย่างนั้นซะทีเดียวนะคะเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ King of Cups มาเนี่ยคุณเป็นคนมีน้ำใจนะชอบช่วยเหลือคนนะให้ความช่วยเหลือคนอื่นๆรอบข้างอยู่เสมอๆฉะนั้นเนี่ยความดีที่คุณทำหรือว่าสิ่งที่คุณช่วยเหลือไปเนี่ยนะคะมันก็จะย้อนกลับมานะส่งผลให้คุณเนี่ยมีสิ่งที่ดีเข้ามาตามมาอย่างแน่นอนอืมนะคะฉะนั้นก็อย่าไปท้อใจไปนะคะเพราะว่าไพ่อธิษฐานมาด้วยนะอ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของการงานกันดีกว่านะคะการงานของคุณคนที่ทำงานประจำรับราชการหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องของงานประจำในช่วงเดือนนี้ก็เหมือนอย่างที่อาจารย์บอกไปเลยเมื่อสักครู่นะคะความรู้สึกเหมือนกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็จะคล้ายๆกันก็คือว่าช่วงนี้เหนื่อยนะเอ้ยทำไมฉันแบบทำงานเยอะกว่าคนอื่นเขารู้สึกว่ารับผิดชอบหน้าที่การงานมันหนักมากมันแบบมันโอเวอร์โหลดไปไหมอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เหมือนตัวคุณเองจะมีความรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำงานเยอะแต่ทำไมเงินไม่เงินไม่ได้เพิ่มอืมนะหรือว่าเงินเท่าเดิมหรือเงินแบบไม่พออะไรเงี้ยนะคะคือตรงเนี้ยมันก็จะเป็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นด้วยแล้วก็เกิดตามหน้างานด้วยก็คือความรับผิดชอบเยอะขึ้นแล้วก็เหมือนกับว่ามีคนไว้วางใจนะจะใช้คำนี้ได้ไหมเนี่ยคือมีคนให้งานแล้วแหละนะหรือมีคนโยนความรับผิดชอบมาให้คุณค่อนข้างที่จะเยอะคนคนนั้นก็อาจจะเป็นผู้บังคับบัญชาของคุณเองหรือว่าเป็นเจ้านายของคุณเองนะคะฉะนั้นนะช่วงเดือนนี้บางทีคุณอาจจะต้องแบกรับในเรื่องของภาระงานที่มันเยอะมากๆงานหนักด้วยนะงานหินด้วยแล้วก็สัมพันธภาพนะคือสัมพันธภาพระหว่างคุณกับเจ้านายหรือผู้ใหญ่นะคะช่วงเดือนนี้นะถ้าเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะเป็นเพศหญิงนะคะก็อาจจะไม่ค่อยราบรื่นสักทีเดียวนะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องไม่มีข้อแม้นะหรือว่าไม่มีการโต้เถียงนะหรือว่าสงบปากสงบคำให้เยอะที่สุดนะเพราะว่ามันอาจจะมีกรณีพิพาทเกิดขึ้นการผิดใจการถกเถียงนะหรือว่าการขัดแย้งนะกับเจ้านายที่เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงก็ได้นะในแง่ของการที่คุณเป็นผู้บังคับบัญชาอยู่แล้วหรือเป็นเจ้านายอยู่แล้วเนี่ยณช่วงนี้ลูกน้องก็อย่างที่บอกนะคะคือบางทีเราอาจจะเหนื่อยในการที่เราจะต้องช่วยลูกน้องในทางกลับกันด้วยก็ได้แล้วก็ลูกน้องที่เป็นเพศหญิงเนี่ยอาจจะ เหมือนทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณเหนื่อยหรือว่าคุณต้องมีภาระเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของทัศนคติก็อาจจะสลับกันเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะก็คือเหมือนไม่เจ้านายทะเลาะกับลูกน้องเจ้าน้องลูกน้องก็ทะเลาะกับเจ้านายหรือว่ามีข้อขัดแย้งซึ่งกันและกันก็เป็นไปได้นะแต่ว่าข้อขัดแย้งตรงนี้เนี่ยนะคะมันก็จะมีการเคลียร์กันได้มันก็จะมีการเข้าใจกันนะหรือว่ามีการปรับความเข้าใจ นะหรือเหตุการณ์ตรงนี้มันก็จะคลี่คลายไปทางที่ดีนะถ้าเรามาดูในเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัวนะตอนเดือนนี้นะคะชาวตุลลัคนาตุลก็ต้องมีความเปราะบางอาจจะต้องมีความเปราะบางนะเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ในบ้านกับคุณแม่ก็ได้คุณป้าคุณพี่เป็นพี่ก็ได้นะคะพี่เป็นเพศหญิงอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้มันอาจจะมีความเปราะบางในแง่ของความสัมพันธ์อาจจะกระทบกระทั่งกันได้ง่ายฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้ความใจเย็นๆแล้วก็ไม่ต้องเอ่อคิดเยอะนะไม่ต้องไปคิดถึงรายละเอียดอะไรให้มันเยอะแยะมากมายตัดในเรื่องของความจุกจิกรายละเอียดออกไปนะมันก็จะทำให้สถานการณ์เนี่ยมันไม่มีอะไรอืมนะไม่งั้นอาจจะเป็นเรื่องของงานเข้าได้นะคะอ่ะแล้วก็เรื่องของเนื้องานมันก็ไม่มีอะไรนะคะไม่มีความสิ่งที่มันจะต้องน่ากังวลนะส่วนใครที่กำลังไม่มีงานหรือตกงานอยู่นะหางานอยู่นะช่วงเดือนนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันก็จะมีเกณฑ์การที่คุณจะได้งานนะแต่ว่างานตรงนี้เนี่ยนะคะมันอาจจะไม่ไม่โดนใจคุณหรือว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นงานที่ตรงกับสายงานที่คุณจบมาหรือที่คุณตั้งใจอยากที่จะทำนะคะบางทีจบบัญชีแต่อาจจะต้องไปดูในเรื่องของ marketing อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เป็นการยกตัวอย่างประมาณอย่างนั้นนะหรืออาจจะฉีกแนวไปเลยแบบเออไม่ไม่เคยทำแนวนี้มาก่อนเลยไม่มีความรู้มันก็เลยเป็นการเหมือนที่เป็นการที่ว่าคุณจะต้องเริ่มอะไรใหม่แล้วก็คุณมีความรู้สึกว่าคุณหงุดหงิดนะหรือคุณไม่ happy กับสิ่งที่คุณได้รับนะสิ่งที่คุณได้ทำก็ได้นะแต่ถามว่าได้งานไหมได้งานแต่ได้งานอาจจะไม่ค่อยตรงใจสักเท่าไหร่นะคะทีนี้มาดูในแง่ของคนที่ทำธุรกิจหรือค้าขายกันนะคือธุรกิจค้าขายนะช่วงนี้เนี่ยคือไพ่ที่มันดีๆนะคะมันก็มีอยู่แต่ว่าในแง่ของความช่วยเหลือหรือว่าความที่ว่าเราเราอาจจะต้องเหนื่อยในการที่เราจะต้องช่วยคนอื่นเขาก็ได้นะอย่างเช่นเป็นต้นว่าคุณอาจจะต้องอดทนที่จะทำธุรกิจตรงนี้นะเพื่อที่จะประคับประคองให้ลูกน้องอยู่รอดหรือว่าไม่อยากที่จะทิ้งบุคลากรไม่อยากที่จะทิ้งลูกน้องลูกทีมของคุณนะตรงนี้มันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเออคุณคุณต้องทำคุณต้องสู้นะไม่ใช่ว่าสู้เพื่อตัวคุณคนเดียวสู้เพื่อลูกทีมนะลูกน้องของคุณหรือว่าธุรกิจของคุณให้ให้มันอยู่รอดนะซึ่งตรงนี้การสู้ของคุณนะมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าไปได้ในระดับหนึ่งนะคะที่ที่มันก็ไม่ถึงกับว่า แย่นะคะแต่มันก็ถามว่ามันดีมากไหมเนี่ยมันก็อาจจะไม่ถึงกับว่าดีมากแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะสิ่งที่ดีๆเนี่ยนะคะมันก็ยังคงมีอยู่นะที่บอกได้ไพ่อธิษฐานด้วยแล้วก็ได้ไพ่เดอะซันด้วยฉะนั้นน่ะมันอาจจะต้องรอในแง่ของเวลานะระยะเวลาหรือว่ารอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันคลี่คลายไปทางที่ดีนะคะแล้วมันก็จะมีอะไรที่มันดีๆเข้ามาถ้าเกิดว่า สิ่งที่จะดีเข้ามาเนี่ยนะคะมันอาจจะเข้ามาในแง่ของการที่คุณได้ผลตอบรับนะหรือว่าได้คู่คู่ค้าคู่สัญญาใหม่ๆนะคะบางทีเราคุณอาจจะได้ดีลงานที่มันเป็นงาน big job อะค่ะงานใหญ่นะงานที่แบบว่าโอเคล็อตหนึ่งจบเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่หมายถึงว่าจบแบบธุรกิจปิดๆอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะหมายถึงว่าล็อตหนึ่งใหญ่ๆแล้วก็แบบเป็นล็อตๆเลยได้ได้เข้ามาเป็น job ๆอะไรอย่างเงี้ยคือตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็เหมือนเอ่อคุณได้งานตรงนี้มาได้ธุรกิจตรงนี้มาได้เซ็นสัญญากับลูกค้ามาตรงนี้คุณก็สามารถที่จะอยู่รอดได้อืมนะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเป็นล็อตๆเป็นเป็นมีคนสั่งก็ได้นะมีคนสั่งเพื่อที่จะให้ธุรกิจคุณเนี่ย มันได้เป็นหลอดๆนะคะ ตรงเนี้ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะสำหรับคนที่ทำธุรกิจหรือคนที่ทำค้าขายนะคะ ก็มาดูในเรื่องของการเงิน ทีนี้การเงินเนี่ยนะคะ บางทีคุณอาจจะวิตกด้วยก็ได้เรื่องของการเงินนะ เพราะว่าได้ไพ่นะห้าถ้วยนะคะซึ่งการเงินของคุณเนี่ยช่วงนี้ถามว่ามันมันยังไหวไหมนะห้าถ้วยสามถ้วยล้มไปสองถ้วยก็ยังอยู่ ฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไหวแหละ แต่คือแบบมันก็จะไม่ไหวนาน <laughs> นะไหวได้แต่ไม่ไหวนาน ทีนี้มันก็จะมีในเรื่องของความช่วยเหลือนะหรือตัวคุณเนี่ยอาจจะต้องมีเกณฑ์การวิ่งเต้นนะวิ่งเต้นติดต่อในแง่ของการกู้ยืมนะแน่นอนเลยเดือนเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์การที่คุณจะต้องไปติดต่อธนาคารนะสถาบันการเงินนะคะหรือหน่วยงานอื่นๆนะหรือคนอื่นๆก็ได้นะคะหรือคนที่คุณรู้จักเนี่ยในการที่คุณจะขอให้เขาเข้ามาช่วยในเรื่องของการเงิน finance ของคุณ เพื่อให้ระบบนะหรือว่าการทำงานหรือการอยู่รอดของคุณเนี่ยนะหรือธุรกิจของคุณเนี่ยมันอยู่รอดไปได้ก่อนนะคะอาจจะมีเกณฑ์การไปเซ็นสัญญากับแบงค์นะกับธนาคารในช่วงเดือนนี้ ในเรื่องของการผ่อนผันเรื่องของการกู้ยืมโลนนะหรือว่าอาจจะเป็นญาติคุณก็ได้นะคือตรงนี้ขอให้ช่วยนะคะแต่ว่าอาจจะต้องมีเกณฑ์การเซ็นสัญญาเป็น ลายลักษณ์อักษรนะคะบางท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์ที่เหมือนอยากที่จะยื่นนะไม่แน่ใจว่าจะมีเกณฑ์การยื่นกู้บ้านกู้รถหรือเปล่านะอาจจะเป็นในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะก็จะมีเกณฑ์การที่จะกู้ผ่าน แล้วก็บางทีอาจจะกู้มาเพื่อที่จะเอามาเรโนเวทบ้านนะหรือเอามาซ่อมบ้านซ่อมเหมือนเหมือนคล้ายๆว่ากู้เงินมาเพื่อที่จะมาทำเรโนเวทบ้านเป็นลักษณะนั้นก็ได้นะคะเพราะว่ามันอาจจะมีเกณฑ์การที่คุณจะต้องเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถนะที่ดินหรือว่าสิ่งที่คุณมีอยู่ในครอบครองนะคะแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยการเงินมันก็ยังคงเข็นไปได้แหละค่ะนะอาจจะมีเกณฑ์การได้โชคในเรื่องของความช่วยเหลือที่จะเข้ามาอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะแล้วก็ถามว่ามีเกณฑ์การได้โชคในแง่ของทางการเสี่ยงอะไรไหมนะคะเดี๋ยวซันมานะคะเดี๋ยวไพ่อธิษฐานมาฉะนั้นตรงนี้มันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคลาภทางการเสี่ยงหรือในแง่ของเงินที่ลงทุนไปอาจจะได้คืนมานะก็ก็ตรงนี้ได้คืนมาหมายถึงว่าอาจจะลงทุนในเรื่องของหุ้นในเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยคือตรงนี้มันอาจจะมีเกณฑ์การที่ว่าได้เงินเข้ามานะตรงจุดนี้นะคะอ่ะทีนี้มาในแง่ของเรากู้ยืมเขา <laughs> นะเรากู้ยืมเขาแต่พยายามอย่าให้คนมากู้ยืมเราหรือบางทีเนี่ยมันอาจจะมีนะในในแง่ของการที่ว่าเราจะต้องแบบไม่ไหวอยู่แล้วนะแต่ว่าก็ยังมีแบบคนที่เราจะต้องช่วยเหลือเขาอย่างที่บอกไปนะคะเพราะว่าเดือนนี้ชาวตุลจะต้องอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องช่วยเหลือคนอื่นค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะฉะนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ว่าคุณจะพิจารณาในการช่วยเหลือเขาหรือไม่นะคะแต่ว่าอาจจะมีเกณฑ์การที่คุณอาจจะต้องมีคนเข้ามา ขอความช่วยเหลือนี่มาเลยนะคะสองเหรียญนะคะแน่นอนเรื่องของการเงินเรื่องของสภาพคล่องอประมาณอย่างนั้นนะคะคือตรงเนี้ยก็แล้วแต่ที่จะพิจารณากันละกันนะคะมาทีนี้มาดูเรื่องของเอ่อความรักนะความรักเนี่ยคือช่วงนี้เนี่ยนะคะถ้าใครที่มีคู่นะหรือว่ามีแฟนแล้วนะช่วงนี้บางทีคุณกับคู่หรือว่ากับแฟนเนี่ยนะคะอาจจะมีปัญหานะมีปัญหาในแง่ของระบบความคิดหรือว่าในเรื่องของทัศนคติซึ่ง ทัศนคติแล้วก็เรื่องของหึงหวงด้วยนะคะ คือบางทีเนี่ยอดจะหึงอะอะไรเงี้ยนะคะ คือถ้าไม่เกิดขึ้นคุณไม่หึงเขาเขาก็หึงคุณเนี่ยมีอยู่สองอย่างนะ หรือการคิดวิตกกังวลคิดมากเกินไปในเรื่องของการเงินในเรื่องของเศรษฐกิจหรือว่าอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็รวมถึงเรื่องของความหึงหวงด้วยนะ ฉะนั้นตรงนี้นะคะถามว่ามันจะมีคนเข้ามาเป็นมือที่สามไหมนะถ้าไม่เขาก็คุณตรงนี้มองว่ามันไม่ไม่ได้มีนะในเรื่องของมือที่สามเข้ามา แต่มันจะเป็นในแง่ของความเครียดนะในแง่ของการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็ผ่านคิดเยอะนะคิดมากไปนะคือคิดมโนไปเองนะมีกิ๊กทิปอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะเพราะว่าณตอนนี้ต่างคนก็ต่างแบบทำงานหนักหรือว่าต่างคนก็ต่างต้องหานะดิ้นรนในเรื่องของการทำงานหรือการทำธุรกิจเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะมีการปรับความเข้าใจกันในเรื่องว่าเออมันไม่ได้มีอะไรในกอไผ่นะจ๊ะอืมนะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็อาจต้องปรับกันนะคะถ้ามีปัญหากันนะอืมทีนี้มาดูในแง่ของคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยมองว่ามันจะมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามานี่นะคะมีคนเข้ามา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นได้ Page of Swords เลยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะคนเข้ามาตรงนี้คืออาจจะมาในแง่ของจะเจอสายเปย์ก็ได้นะอาจจะเจอสายเปย์นะที่เข้ามาแล้วก็เหมือนคือคือเปย์แต่ว่าไม่ได้รักจริงอะไรประมาณอย่างนั้นนะคือในทัศนคติของคุณในอุดมคติของคุณนะคุณต้องการที่จะหารักที่เป็นรักที่ในอุดมคติของคุณแหละนะคือความรักที่ perfect แต่ว่าคนเข้ามาณช่วงนี้นะคะจะมาในแง่ของสายเปย์แต่ว่าหวังผลประโยชน์นะคือไม่ได้จริงจังไม่ได้จริงใจอะไรมากมายนะคะในช่วงนี้ฉะนั้นก็ลองดูกันไปก่อนนะสำหรับคนโสดในช่วงเดือนนี้นะคะ มาทีนี้เรื่องที่จะต้องเตือนมีแน่นอนเดี๋ยวขอเปิดไพ่ก่อนอะ ได้ไพ่สีไม้เท้านะทีนี้เรื่องที่เขาบอกที่เรื่องที่จะต้องเตือนเนี่ยอาจจะไม่ได้รุนแรงหรือไม่ได้อะไรมันจะเกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้างเกี่ยวเรื่องกับของ The Moon นะคะ The Moon ขึ้นนะฉะนั้นตรงนี้บางท่านนะราศีตุลบางท่านเนี่ยอาจจะช่วงนี้มีฝันแปลกๆหรือเปล่านะอาจจะมีลางสังหรณ์ที่ทั้งดีด้วยแล้วก็ทั้งที่ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ด้วยนะอาจจะมีรู้สึกแปลกๆฝันแปลกๆนะตรงนี้เขาบอกว่าอาจจะต้องให้นะกราบไหว้บูชาหรือว่าบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหรือเจ้าที่เจ้าทางนะเพราะว่า The Moon ขึ้นเนี่ยแน่นอนเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าเจ้าที่แรงนะหรือว่ามีเกณฑ์การที่ว่าคุณอาจจะได้โชคก็ได้นะแต่ตรงนี้มันมันมีทั้งดีแล้วก็อาจจะไม่ไม่ค่อยโอเคแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการมีลางสังหรณ์นะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเจ้าที่เจ้าทางหรือพี่บ้านผีเรือนของคุณที่อาจจะให้โชคคุณนะเนี่ยเพราะว่ามันได้ไพ่สีไม้เท้านะฉะนั้นก็อาจจะนะสวดมนต์นะคะไหว้พระแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้ให้ท่านหรือไม่ก็ทำบุญก็ได้นะคะหรือไหว้ท่านก็ได้นะคะช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ลักษณะแบบนี้เป็นต้นนะแล้วก็มีนิดนึงมันอาจจะมีเรื่องของการที่คุณฝันแปลกๆแล้วด้วยนะมีโชคด้วยนะแล้วก็ต้องดูแลกันนิดนึงในเรื่องของตรงนั้นแล้วก็มันเหมือนกับว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะการเดินทางนะการเดินทางบางทีอาจจะช่วงนี้โควิดหรือเปล่าเดินทางไม่ได้อะไรเงี้ยก็เป็นอันตกไปแต่ถ้าท่านใดที่มีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางนะหรือต้องไปในสถานที่ที่ เราไม่เคยไปนะหรือสถานที่เปลี่ยวไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยจอดรถนะหรือว่าไปทำธุระเนี่ยก็ต้องดูนิดนึงนะดูหน้าดูหลังนิดนึงว่าเอ๊ะที่จอดรถหรือว่าที่เราไปเนี่ยมันเปลี่ยวไหมมันมันมีอะไรที่มันเหตุการณ์ที่มัน สุ่มเสี่ยงไหมอะไรเงี้ยนะคะก็อาจจะมีนิดนึงนะช่วงนี้ก็ต้องดูแลกัน นิดนึงในเรื่องของตรงนี้นะเรื่องเรื่องสุขภาพด้วยนะคะฉะนั้นโควิดก็ยังอยู่นะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพให้ดีกันด้วยนะคะรักษาสุขภาพนิดนึงนะคะชาวตุลช่วงนี้ค่ะทีนี้มาดูในแง่ของบทสรุปนะคะได้ไพ่สองถ้วยเข้ามาเนาะเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะชาวตุลอาจจะต้องอย่างที่บอกช่วยเหลือคนอื่นเขาเยอะแล้วก็อาจจะต้องดูตัวเองด้วยนะช่วยเหลือตัวเราเองด้วยดูในแง่ของความรู้สึกนะหรือว่าสภาพจิตใจหรือว่าสภาพร่างกายของตัวเราเองด้วยนะคะก็คือดูแลสุขภาพนั่นแหละนะสุขภาพกายสุขภาพใจอย่าคิดเยอะจนเกินไปนะคะบางเรื่องก็อาจจะตัดนะรายละเอียดหรือตัดสิ่งที่ทำให้คุณกังวลใจลงไปบ้างแล้วก็พยายามดูแลตัวเองนิดนึงนะอย่าหักโหมงานเยอะนะคะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองกันด้วยอาจารย์ก็ให้กำลังใจชาวตุลลัคนาตุลในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะสิ่งที่ดีกำลังมาแล้วนี่ไพ่อธิษฐานอย่าอย่าลืมนะเหมือนเดิมนะคะก็จะมีความสำเร็จนะในช่วงเดือนนี้นะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวตุลอีกครั้งหนึ่งกันละกันค่ะก็ขอขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วอย่าลืมนะคะหลังจบคลิปช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ